เล่นใหม่ค่ะทุกคนค่ะ อันนี้เป็น Microneedling แบบ rolling นะคะ แบบ roll เราใช้เองที่บ้านนะคะ ง่ายๆ แต่ว่าคุณต้องมี numbing cream ก่อนนะคะ ตัวอาจารย์ลีน่าล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่ numbing cream แล้ว สามสิบ นาทีนะคะ ตอนนี้แล้วก็อาจารย์ลีน่าจะ treat นี่เห็นไหมคะ ตัว hyperpigmentation แล้วก็ scar นิดหน่อย เพราะว่าตอนที่อาจารย์ลีน่าไป อ่าเลเซอร์นะ อันนี้คือทำความสะอาดสเปรย์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อาจารย์ลีน่าวันนี้ใช้ hyaluronic acid อือฮึแล้วก็มันจะมี direction ทุกคนค่ะ ถ้าเราไม่อ่าใช้ตัวอ่า numbing cream มันจะเจ็บใช่ไหมคะ ก็ roll ไปข้างบนหน้าผากเนี่ยให้ roll ขึ้นนะทุกคนค่ะ roll ขึ้น มันจะมีแบบอ่า machine นะ เดี๋ยววันหลังอาจารย์ลีน่ามาอ่าโชว์ให้ดูในส่วนของแบบ machine นะคะ อันนี้จะช่วย stimulate สำหรับโอ้เซลล์ใหม่ขึ้นมา ผิวจะแบบว่าเหมือนเด็กน้อยเลย แล้วรูขุมขนก็จะแบบน้อยลง อืมสุดยอด สุดยอด เดี๋ยวให้ดูถ้าให้เสร็จหมดนะ เสร็จแล้วค่ะพ่อแม่น้อง วันนี้อาจารย์รีน่าใช้ตัว Microneedling ตัวนี้นะคะเอ่อ ศูนย์จุดสองห้า อ่ามิลลิเมตร อือหือแล้วก็ตัวนี้นี่เลย ศูนย์จุดสองห้า ตัวนี้ ครับ อืม พอทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ซีรั่มที่เราใช้ในการ roll เข็มนั่นแหละนะคะ on top ไป ประมาณสามวันน่ะ สามวันอาการหรือว่าอาการที่แบบแดงๆ อะไรพวกนี้ก็จะลดลง เดี๋ยวไปดู before and after เสร็จแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง